จองตั๋วเครื่องบินยังไง จองที่พักยังไง เลือกจากที่ไหน เราต้องหาผู้ร่วมทริปก่อน โอ้เอ้ยไม่ตรงปก พอเราได้ทุกอย่างแล้วบิงก็จะปริ้นไว้เลยแผนทริปอะบิงจะแปะรูปไปด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับบิงนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามในสิ่งที่หลายๆคนถามเราเข้ามาเยอะมากๆนะคะแล้วก็อยากให้เรามาเล่าสู่กันฟังละกันเกี่ยวกับเรื่องการจัดทริปเวลาไปต่างประเทศนะ เพราะว่าไปต่างประเทศบ่อยมาก แล้วก็คนก็จะชอบถามมาเยอะมากว่า
จัดทริปยังไงทำยังไงให้ทริปไม่ล่มมี plan ไหมเรียงลำดับสถานที่ยังไงแต่งตัวยังไงให้เข้ากับสถานที่
หรือว่าจองตั๋วเครื่องบินยังไง จองที่พักยังไง เลือกจากที่ไหน เอาประสบการณ์ทั้งหมดที่มีนะคะ ในการจัดทริปเนี่ยมาแชร์ทุกคนฟัง เพราะว่าหลังๆเนี่ยหน้าที่ในการจัดทริปทั้งหมดอะตกอยู่ที่ใครรู้ป่ะทุกคน หวยลงเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังวางแผนเที่ยวต่างประเทศแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี ชอบกดไลค์ไปเลยนะคะรับรองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แน่นอน step แรกเนี่ยเวลาเราจะทำแผนไปต่างประเทศเราต้องหาผู้ร่วมทริปก่อน ผู้ร่วมทริปเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ เวลาเราเลือกอะเราก็จะแบบพยายามเลือกคนให้มันเหมาะกับ location ต่างๆ แล้วก็ความนานที่เราจะไป ถ้าอย่างประเทศที่เราไปนานๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ควรจะแบบคนเยอะเกินไป เพราะว่ามันจะมีความอีลุงตุงนางอย่างที่คนรู้นะคะ คนเยอะเรื่องแยะ มันเป็นประสบการณ์จริงๆ คือถ้าสมมติเราคนเยอะมากเรื่องมันก็จะเยอะ ปกติเวลาบิงวางแผนทริปอะถ้าไปกับแฟนก็จะไปกับแฟนเลย ถ้าไปกับเพื่อนก็จะไปกับเพื่อนเลย หรือถ้าไปกับแฟนแล้วก็ไปกับเพื่อนก็คือจะเป็นทริปคู่ทั้งหมดเลยมันส่วนถ้าทริปไหนที่เป็นทริปสั้นๆเราก็คือถามเลยว่าโอเคทริปนี้ใครไปบ้างใครว่างวันไหนก็ปักวันกันมาเลย ประมาณนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จริงๆอะถ้าเป็นเพื่อนเราอะไลฟ์สไตล์ต่างๆ มันก็จะมีความเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือมันไปด้วยกันมันไปได้อยู่แล้วไงเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ง่ายๆคือเราต้องหาเพื่อนอย่างแรกเลยนะคะ เพื่อนที่ไม่เทค่ะคำไหนคำนั้นคือถ้าตอบตกลงแล้วคือห้ามเทบิงจะไปเวียดนามเนี้ยเป้าหมายของการไปประเทศนี้ของเราอะคือเราจะไปช้อปปิ้งเราจะไปเที่ยวผับเพราะฉะนั้นเพื่อนที่จะไปกับเราอะก็จะต้องเป็นสายเดียวกับเรา หรือว่าเราจะไปโซลอย่างเงี้ยคาเฟ่ช้อปปิ้งเราก็ต้องเลือกให้เหมาะไงเวลาเพื่อนไปเพื่อนก็จะได้ไม่เบื่อ แต่ละคนก็จะได้ enjoy กับทริปด้วย เราก็กำหนดไว้เลยว่าถ้าเราจะไปประเทศนี้เราจะไปทำอะไรอยากไปที่ไหนประมาณนี้แล้วก็ดูผู้ร่วมทริปว่าเขาเป็นสไตล์เดียวกับเราไหมถึงเริ่มจัดทริปค่ะ สำหรับ step 2นะคะก็คือเป็นเรื่องของการจอง ถ้าไปหลายคนนะปกติเวลาจองอ่ะเราจะแบ่งเป็นแบบแต่ละคนทำหน้าที่อะไรเลย ถ้าสมมติว่าต่างคนต่างจองมันจะยุ่งยากมากๆ คืออย่างถ้าจองตั๋วเครื่องบินอะหน้าที่ในกลุ่มก็จะตกไปที่คนนึงเลย อย่างสลันจองอะเราเคยถามนางนางก็จะแบบเป็นคนที่จองตั๋วเครื่องบินได้ถูกที่สุดอันเนี้ยเป็นความเก่งของมัน มันมี trick ของมันที่มันจองตั๋วเครื่องบินเก่งมากๆ คือมันจะชอบตื่นมาดูตอนเช้าๆแล้วก็ชอบดูพวกโปรตามพวก Facebook อะที่เขาจะมีโปรต่างๆอะแล้วก็เวลาจองตั๋วเครื่องบินนะแนะนำว่าถ้าอยากได้ราคาถูกควรจองล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณ 3 เดือนขึ้นไป เพราะว่าถ้ายิ่งจองใกล้มันก็จะยิ่งแพง อย่างช่วงไหนที่เป็น season ของประเทศนั้นๆอะคือ 6 เดือนได้ 6 เดือนเลย เช่นสมมติเรา plan ว่าสิ้นปีเราจะไปช่วงคริสต์มาสที่
อังกฤษยุโรปหรือที่ไหนก็ตามอ่ะคือจองล่วงหน้า
ต้นปีได้ก็ดีมาก หรือว่ากลางปีมันก็จะได้ราคาที่ดี ช่วงนั้นที่เราไปช่วงคริสต์มาสอะคือช่วงนั้นมันจะเป็นช่วง high season อยู่แล้ว ซึ่งตอนที่บิงไปอะคือบิงได้ตั๋วแบบ 19,000 20,000เนี่ย เพราะว่าเราจองล่วงหน้ามา 6 เดือน up ก็คือแนะนำว่าให้เราจองล่วงหน้าแล้วก็เลือกสามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าบางทีคือเราจองไปแล้วเราก็ไม่รู้อนาคตเนาะ เวลาสลันจองอะสลันจะชอบเช็คในเว็บรวมๆก่อน อย่างเช่น Google Flight Sky Scanner เว็บที่เขามีราคาบอก รวมๆให้เลือกหลายๆเว็บซึ่งพวกนี้มันก็จะลิงก์ไปในเว็บอื่นๆอีกแล้วพอเช็คเสร็จแล้วก็จะไปเช็คตรงกับสายการบินด้วยว่าราคามันเท่ากันไหมหรือว่าจองสายการบินถูกกว่าหรือเปล่าก็แนะนำว่าให้เอามาลองเทียบกันนะคะเราก็จะจองที่แบบราคาดีหน่อยแล้วก็ไม่ต่อเครื่องนานจนเกินไปเพราะบางทีคือถ้าไปนั่งนานๆมันก็แบบไม่รู้จะทำอะไรเนาะส่วนสายการบินเราก็เลือกสายการบินที่เขาเป็นเส้นทางที่จะไปประเทศนั้นๆอยู่แล้วตอนที่เราไปอเมริกาเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าก็ต้องไปพวกสายแบบอาหรับสายเอมิเรตอะไรกาตาร์อย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะมีเส้นทางที่บินไปทางนั้นหรือว่าเป็น ANA อย่างเงี้ยคือมันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเราควรจะไปสายการบินไหน Step 3นะคะจัดทริปค่ะการจัดทริปนะคะบอกเลยว่าเป็นขั้นตอนที่ส่วนตัวคิดว่ายุ่งยากที่สุดเวลาเราจะไปเราต้องทำการบ้านกับคนที่จะไปกับเราว่าเขาชอบเที่ยวแนวไหนเราอยากไปเที่ยวประมาณไหนปกติถ้าไปกับที่บ้านอะเวลาการจัดทริปมันก็จะแตกต่างกับการไปกับเพื่อนถ้าไปกับเพื่อนอะเวลาที่เราจัดทริปให้มีปัญหาน้อยที่สุดเราจะให้แต่ละคนส่ง location ที่ถูกตัวเองอยากไปมากองกันไว้ในกลุ่มไลน์ว่าคนนี้อยากไปที่ไหนอยากไปคาเฟ่ไหนอยากไปช้อปปิ้งย่านไหนอยากทำอะไรบ้างนะก็จะส่งมาเลยแบบคนไหนเซียนร้านอาหารคนนั้นจะเป็นคนไปจัดการเรื่องหาร้านอาหารอร่อยหรือว่าคนไหนที่เป็นเซียนพวกคาเฟ่อะไรเงี้ยก็จะเป็นคนจัดการเรื่องเลือกคาเฟ่เข้ามาไว้ในกลุ่มคืออันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆแล้วก็แนะนำเลยว่าให้ลองเอาไปใช้กับกลุ่มเพื่อนดูนะแล้วเราก็โหวตกันว่าเราอยากไปที่นี่ไหมคนไหนอยากไปตรงไหนอีกก่อนที่เราจะจัดทริปเราก็จะชอบดู review ที่เป็นในเพจ Facebook พวกที่เป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยว่าอันไหนน่าไปแล้วก็เอามาเช็คอีกทีใน location จริงๆอย่างถ้าเราดูรูปที่เขาไปอ่ะเฮ้ยมันสวยมากแต่พอเราไปถึงอ่ะบางครั้งเราก็จะตกใจว่าแบบโอ้เอ้ยไม่ตรงปกเพื่อความชัวร์นะคะแล้วเอา location เนี่ยไป search ใน location ใน Instagram แล้วเราก็ดูรูปจริงๆว่าออกมาเป็นประมาณไหนโดยเฉพาะพวก location ที่เป็นสวนสาธารณะหรือว่าแนวไปเที่ยวธรรมชาติอะคือมัน fail บ่อยมากอย่างล่าสุดเนี่ยทริปตุรกีอะเราอยากไปตรงสวนที่เป็นดอกไม้พอเราไปถึงจริงๆอะมันไม่มีเพราะฉะนั้นอะเราว่าการทำการบ้านแบบ recheck อันเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเรื่องฤดูด้วยคือถ้าต่างประเทศเขาก็จะมีฤดูที่ค่อนข้างหลากหลายเวลาเราเลือกฤดูที่จะไปเที่ยวอะเราเลือกให้เหมาะกับประเทศนั้นๆถ้าให้บิงยกตัวอย่างคืออย่างทริปนิวยอร์กอะเราไปมา2 season คือเราไปช่วง autumn ที่เป็นแบบไม่ได้หนาวมากกับช่วง winter ซึ่งบิงจะบอกว่าถ้าใครจะไปเที่ยวยุโรปหรือว่าอะไรเงี้ยในช่วง winter มันจะมีข้อเสียคือทุกอย่างมันจะปิดไวมากแล้วมันก็จะมืดไวมากกิจกรรมที่จะให้ทำในระหว่างวันน้อยมากๆกับการไปเที่ยวช่วงที่มันไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวช่วงที่บิงไปบิงแนะนำนะในยุโรปก็จะเป็นมีนาเมษาพฤษภามิถุนายยังได้อยู่แต่พอถ้าหลังจากนั้นมันจะเป็นช่วง summer ของเขาแหละคือถ้าใครอยากไปแบบเที่ยวแบบหน้าร้อนพอยุโรปหน้าร้อนมันก็เป็น high season เหมือนกันก็ควรไปช่วงนั้นถ้าฝั่งเอเชียพวกญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็บอกว่าช่วงที่ไม่ควรไปหาทำเลยก็คือตั้งแต่เดือน6ถึงเดือน8แต่ว่าเราก็กำลังจะไปไง ก็คือหน้าร้อนที่ฝนตกด้วยนะตอนนั้นไปดิสนีย์แลนด์แล้วฝนตกอ่ะมันยมมากนะคะก็แนะนำว่าเลือกฤดูกาลให้เหมาะกับที่เราจะไปเที่ยวแล้วก็เป้าหมายที่เราจะไป Step ต่อไปพอเรารู้ทุกอย่างแล้วว่าเราจะไปฤดูไหนเราจะไปที่ไหนบ้างนะคะ ต่อไปเราก็จะต้องมา plan trip การ plan trip ของบิงเนี่ยบิงรู้สึกว่าเพื่อนประทับใจมากแล้วก็ผู้ร่วมทริปประทับใจมากแล้วก็อยากมาแชร์เพราะว่ามันจะลิงก์ไปถึงเรื่องของการเลือกเสื้อผ้าแล้วก็การแพ็คกระเป๋าได้ด้วยพอเพื่อนส่งทุกอย่างที่จะไปมาแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะทำคือต้องมาไล่ดูว่า location ไหนอยู่ที่ไหน location ไหนควรไปวันไหน มันจะง่ายขึ้นมากๆนะคะ เวลาเราจะไปต่างประเทศก็กำหนดวันก่อน ควรไปกี่วัน ถ้าไปแบบประเทศที่ไกลๆหน่อยก็แนะนำว่าให้เผื่อเวลาไปหลาย ๆ วัน ไปทั้งที่มันจะได้คุ้มวางแผนแล้วก็เลือกเมืองที่จะไปก่อน คือในแต่ละประเทศแต่ละเมืองเขาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อย่างตอนที่ไปสวิตอย่างเงี้ย เราเลือกจากเมืองที่เราเป็นหลักก่อน ลงปุ๊บซูริก เราเลือกที่ซูริกเลย ต้องนั่งดูแผนที่ของสวิตว่าแผนที่เขาอะไปเมืองไหนต่อได้บ้าง แล้วเมืองไหนมันน่าท่องเที่ยว อย่างแรกเลยคือกำหนดเมืองไปเลยว่าทริปนี้เราจะไปเมืองไหน เราจะไปกี่เมือง และแต่ละเมืองเราจะใช้เวลากี่วัน มีอะไรให้ทำบ้าง ส่วนเรื่อง location ก็คือเหมือนกัน อย่างใครอยากไปไหนกำหนด location เลยว่าวันนี้ที่แรกที่เราจะไปหลักๆ คือที่นี่ หลังจากนั้นเราจะหาละแวกใกล้ๆว่าเออในช่วงนั้นอะมันมีอะไรน่าเที่ยวหรือมีอะไรน่าทำบ้าง มันก็จะเป็น step ว่าแบบ 1 2 3 4 เราจะไปที่ไหนต่อกัน อันนี้ก็จะง่ายมากบิง plan trip อะบิงจะแปะรูปไปด้วย ก็คือเราจะไปหารูปจากใน IG เราก็จะมาแปะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะง่ายกับการเลือกชุดหรือว่าเลือกเสื้อผ้าสำหรับสาวๆ เวลาจะไปเที่ยว อย่างเวลาบิงแปะลงไปอย่างเงี้ย เราก็จะแปะไว้เลยว่าโอเค location นี้นะ มันเป็นแบบนี้อ่ะ outfit มันเป็นยังไง เราก็จะสามารถเฮ้ยคิดออกเลย เวลาจัดกระเป๋าอ่ะมันก็จะจัดง่าย พอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะคิดเร็วขึ้น แล้วมันก็ทำให้การเลือกเสื้อผ้าให้เข้ากับทริปนั้นง่าย แล้วก็รวดเร็ว ส่วนต่อไปนะคะ การจองที่พักในทุกๆทริปเราจะรับบทคนจองที่พัก ปกติเราจะจองทาง Airbnb แล้วก็ Agoda หรือว่า Booking.com ก็คือทุกเว็บเราก็จะเช็คราคาก่อนว่าแต่ละเว็บมันราคาต่างกันเท่าไหร่นำว่าหลักๆเลยคือในการจองที่พักอะ location จะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะคะ ว่าให้อยู่ใกล้กับพวกรถไฟฟ้าการเดินทางสาธารณะ แล้วก็ไม่เปลี่ยวจนเกินไป จริง ๆ หลังๆไม่ค่อยแนะนำว่าให้จอง Airbnb เพราะว่าเราเคยเจอประสบการณ์ที่เราไปมาล่าสุด แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ประทับใจเลยคือเวลาจอง Airbnb ราคาที่โชว์หน้าเว็บจะเป็นราคาที่ถูก แต่ว่าพอเรากดเข้าไปแล้วเรากดจะจ่ายตังค์มันจะมีค่า cleaning fee ซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการเพิ่มขึ้นมา ซึ่งบางทีค่า cleaning fee อะแพงเท่าค่าที่พักเลยเว้ย รอบที่ไปมาค่าที่พัก 18,000ค่า cleaning fee 18,000แล้วคือเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะแบบเป็นราคาที่เน็ตไปเลย เราก็จะคิดง่ายกว่าเงี้ยว่าเราควรจองหรือเปล่า แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เราเจอใน Airbnb คือมันเช็คอินเช็คเอาท์ลำบากมาก แล้วก็ฝากกระเป๋าไม่ได้นะคะ แล้วก็กฎค่อนข้างเยอะมาก อย่างบางที่คือเช็คอิน4โมงเช็คเอาท์10โมงเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่คุ้ม แต่ถ้าโรงแรมอะที่เชียร์เพราะว่ามันง่ายคือเราไปถึงปุ๊บเราฝากได้เลย หรือว่าบางที่เขาก็มีแบบ service ที่แบบฝากกระเป๋าได้ ถ้าใคร plan ที่จะย้ายที่พักหลาย ๆ ที่แนะนำว่าให้จองเป็นโรงแรมไปเลยจะง่ายกว่ามาก แล้วก็เช็คอินเช็คเอาท์ไม่ค่อยมีปัญหาด้วย สำหรับบิงคืออยากแนะนำก็คือจะต้องเตรียมเอกสารไปให้พร้อมในการเดินทาง คือเอกสารนะสำคัญมาก เราก็ฉุกเฉินเนี่ยบางทีคือถ้าเราไม่ได้ save ไว้ในมือถือบางทีมันก็ต้องไปแบบเฮ้ยอีลุงตุงนางหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าปริ้นไปเลยมันก็จะง่ายกว่า พอเราได้ทุกอย่างแล้ว plan trip ตั๋วเครื่องบินบิงก็จะปริ้นไว้เลยพอรู้สึกว่าเวลามันมีปัญหาจริงๆมันโชว์ให้ดูง่ายกว่า ซึ่งวันนี้นะคะ เครื่องที่บิงจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือเครื่องสีฟ้านี้เลยเนี่ยอีก 2 วันเราก็จะไปเกาหลีเอกสารมันอีลุงตุงนางอะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงเราก็แนะนำว่าเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดนะคะ ยังไงคุณควรมีปรินเตอร์ไว้เลย เป็นตัว Canon PIXMA TS 5370 Printer All in One นะคะ เครื่องนี้บอกเลยว่าเล็กกระทัดรัดแล้วก็ดีไซน์น่ารักมาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องดีไซน์นะ เห็นสีปะเอามาวางกับโต๊ะทำงานเนี่ยเข้ากันโดยลงตัวจะบอกว่าเมื่อก่อนอะเราก็เป็นคนไม่ชอบปริ้นแต่ต้องเล่าประสบการณ์ก่อนคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งคือที่สุดแล้วที่เราทำมือถือหายก่อนขึ้นเครื่องหลังจากนั้นเราเข็ดมากเราก็เลยต้องปริ้นเอกสารตลอดเวลาเราเดินทางเพราะเรากลัวแบบมันฉุกเฉินจริงๆรอบที่แล้วที่ไปจีนเนี่ยที่มือถือหายก่อนขึ้นเครื่องอะทุกอย่างหายหมดเลยเราก็คิดแล้วว่าเอ้ยถ้ามันมีปัญหาจริงๆอะมันจะยุ่งยากมากคือการปริ้นเอกสารไว้สำรองอะส่วนตัวคิดว่าเผื่อไปเลยก็ดีนะคะแล้วก็จะง่ายกว่ามากไหนๆเราก็เตรียมตัวแล้วไงที่เราจะต้องไปเราก็จะต้องปริ้นเอกสารให้เพื่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะปริ้นให้ทุกคนดูด้วยก็จะเป็นใบ Agoda อะไรใดๆตรวจโควิดใดๆเนี่ยซึ่ง plan trip อันนี้ง่ายมากๆคืออย่างที่บิงบอกคือปกติเวลาบิง plan trip อะบิงจะชอบ plan ใน iPad เพราะว่ามันเขียนได้แล้วมันก็สามารถเติมต่างๆได้ง่ายลบได้ง่ายเนาะเราก็จะใช้ Wi-Fi print ได้เลยก็สามารถปริ้นส่งต่อจาก iPad เข้าไปในนี้ได้ง่ายมากๆเดี๋ยวเรานะคะจะลองพิมพ์จากใน iPad นะคะจะใช้เป็นตัว Wi-Fi Printing นะคะผ่าน iPad ซึ่งง่ายมากๆบอกเลยว่าเครื่องเนี้ยพอพิมพ์ออกมาสีชัดไม่เบลอสีตรงตามฉบับใน iPad เลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็ปริ้นเสร็จแล้วนะคะจะบอกว่าปริ้นง่ายมากๆแล้วที่ชอบคือสีมันจะตรงมากๆใน iPad คือบิงว่าปริ้นออกมาสีไม่เพี้ยนเลยนะสีแบบตรงชัดสีเป๊ะนะคะอย่างน้องเนี้ยก็ทำงานแบบ work from home ด้วยอะไรด้วยก็เป็นเครื่องปริ้นที่หลายๆคนใช้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถใช้ได้แบบใช้ง่ายมากๆเหมาะกับการเอาไว้ที่บ้านหรือจะไว้ที่ทำงานอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยใครไม่มีเครื่องปริ้นนะแนะนำว่าให้ซื้อติดบ้านไว้เลยที่สำคัญเครื่องนี้สามารถถ่ายเอกสารได้ด้วยนะคะรับรองได้ใช้ทุกคนในบ้านแน่นอน อันนี้เป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่จะจองทริปเวลาไปต่างประเทศอะคือเรารู้สึกว่าสำคัญมากเลยคือ1คือควรเช็คเรื่องของการเดินทางว่าในประเทศนั้นนะเขาใช้การเดินทางยังไงบ้างก่อนที่จะไปแอบลำบากด้วยถ้าบางทีเราไม่เช็คเลยแล้วเราไปดูหน้างานก็เช็คก่อนว่าโอเคประเทศนี้นะเขาเดินทางด้วยแท็กซี่หรือว่ารถไฟรถสาธารณะอะไรเงี้ยมันทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมากๆนะคะเช่นทริปอเมริกาเราก็จะใช้ subway เป็นหลักเพราะว่าแท็กซี่แพงเอาเป็นว่าเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยคือถ้าขึ้นไป1,000อะต้องมีแต่ละอันนะเขาก็จะมีแพ็กเกจบางที่เขาก็มีบัตรรถไฟสำหรับเหมานักท่องเที่ยวอันนี้เป็นเรื่องที่ควรทำการบ้านไปก่อนนะคะเวลาจะเดินทางไปประเทศนั้นๆเรื่องซิมคนถามเยอะมากว่าเวลาไปต่างประเทศอะเราเลือกเปิดอะไรยังไงหรือซิมไหนถ้าไปนานๆแนะนำว่าให้ไปซื้อซิมในประเทศเขาจะถูกกว่าอันนี้แนะนำที่เราเคยไปแล้วเราว่ามันดีมากๆคือบิงอะเคยไปสิงคโปร์แล้วก็ซื้อพวกซิมผ่านพวกแอปพวก Klook หรือว่า KKday อะไรเงี้ยคือมันจะมีหลายแอปมากๆซึ่งซิมในนั้นอะจะถูกแล้วก็ได้กิกเยอะมากอย่างตอนที่ไปสิงคโปร์ 50-60 กิกอะเหมือนเน็ตไว้ให้กูใช้ทั้งเดือนอะก็คือคุ้มมากในราคาที่แบบ300อะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เช็คแอปพวกนี้เวลาไปเที่ยวอะจะดีมากๆอันนี้ Klook ไม่ได้เข้าแต่คือบอกไว้เลยว่าแบบมันดีจริงๆเว้ยหรือว่าพวกรถรับส่งอันนี้คนก็ถามเราส่งสนามบินอย่างเราไปหลายๆคนเราก็คือเรียกรถผ่านพวกแอปกดพวกแอป Klook KKday มันจะมีพวกโปรโมชั่นที่เป็นเหมือนรถรับส่งสนามบินในราคาที่ถูกแล้วมันก็หารกันได้กับเพื่อนนะคะก็เป็นอะไรที่เน้นสะดวกสบายแล้วก็ง่ายแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการพกเงินนะคะเรารู้สึกว่าถ้าเราไปประเทศยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยทุกคนสามารถใช้บัตรได้บัตรเครดิตจบแต่อย่างถ้าไปประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศที่ไม่ไกลจากเรามากบางประเทศเขาใช้เงินสดจริงๆคือเราไม่สามารถรูดบัตรได้ สำหรับเรื่องจัดกระเป๋าเนี่ย อันนี้คือสำหรับสาวๆแล้วกันว่า trick ในการจัดกระเป๋าคือไปประเทศปกติเขาก็จะให้แค่แบบ 20 โล บางที่ 15 ซึ่งแบบเราพกไปขนาดนั้นหลายคนถามว่าเอ้ยพอได้ยังไง คือเราจะมีการแบ่งกันในกลุ่ม เช่นคนนี้อ่ะที่เหมือนผม คนนี้ปลั๊กพ่วง คนนี้พกไดร์เป่าผมอะไรเงี้ย คือเราจะแบบแบ่งกันแบบชัดเจนเลย แล้วก็เสื้อผ้าคือถ้ามันซ้ำกันมากเราก็จะบอกว่ามึงอันนี้ไม่ต้องเอาไปสลับกันใช้ได้ หรือบางทีคือเราเตรียมชุดไปอาจจะไม่ได้ครบทุกวัน แต่เราเข้าแคมเปญ wear วนไป เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นในทริปว่าเอ้ยมันเกิดการใส่วนกันหลายรอบมาก แนะนำว่าแบ่งกับเพื่อนดูว่าใครจะพกอะไรไป มันทำให้ชีวิตแบบง่ายขึ้นมาก แล้วก็ไม่ต้องพกของไปซ้ำๆกัน ก็จะทำให้ทริปเราแบบไม่ของไม่เยอะจนเกินไปด้วย เพราะบางทีคือเราแบบแบกเองขึ้นลงของเยอะมันก็จะลำบาก อันนี้คนถามเยอะเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงิน หรือว่าการไปกับเพื่อนอะเราจะแบ่งเงินยังไง หรือว่าเราจะต้องลงเงินยังไง ให้มันไม่มีปัญหาหรือว่าเคลียร์ง่ายที่สุดบิงไปกับเพื่อนทุกทริปอะบิงจะแบ่งคือคนนึงจ่ายอันนึงไปเลย เช่น คนนี้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน คนนี้จ่ายค่าที่พักอันที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆอะคนนั้นจะเคลียร์อะคนนี้รับบทแลกเงินนะ เท่าไหร่คนนี้ก็คือ save ไปเลยแล้วพอจบทริปอะเราค่อยมาเคลียร์กันพอระหว่างอยู่ในทริปอะเราก็จะลงเงินกองกลาง ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ พอเราลงเงินกองกลางข้อแรกคือเราไม่ต้องควักบ่อยๆ ก็คือมันจะไม่มีปัญหาเลยแล้วเวลาเรากินข้าวอะกินก็กินด้วยกันไงพอหมดปุ๊บเติม ทุกคนก็จะแบบโอเค เติมเติมเติมอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายส่วนค่าช้อปปิ้งอ่ะมันก็จะเป็นการแยกเพราะว่าแต่ละคนก็ช้อปปิ้งไม่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็เป็นอีก trick ที่ง่ายเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ในเรื่องของการจัดทริปวางแผนทริปต่างๆ คิดว่ารวมๆมาให้แล้วกันเป็นไอเดียเวลาใครที่จะ plan trip เที่ยวกับเพื่อน plan เที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์